เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
ท่านผู้ชมคะแล้วเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะเมื่อเบรกที่แล้วค่ะเราพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของช่างนกเนาะเริ่มจากเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ซ่อมหนุนซ่อมนี่อยู่พักหนึ่งนะคะก็เริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจดาวเทียมละเพราะเริ่มเห็นโอกาสค่ะท่านผู้ชมคราวนี้เนี่ยการที่จะเป็นลูกน้องเขาไปวันๆเนี่ยเราก็พูดกันตรงๆอะเนาะว่ามันก็อาจจะประสบความสำเร็จช้ากว่านิดนึงใช่ไหมคะนี่ก็เลยเห็นโอกาสว่าเอ๊ะทำเองดีกว่าค่ะคราวนี้เขาเริ่มมาทำเองแล้วการทำเองเนี่ยธุรกิจดาวเทียมเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงอะคะช่างนก
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ ลาออกจากร้านแล้วมาทำเองที่บ้านก่อน
โอ้โห
ครับ
ลาออกนี่แสดงว่าไม่ธรรมดาเกิดอะไรขึ้นคะถึงขั้นต้องลาออกจากทางร้านเลยอะค่ะ
<chuckles> ใช่ครับ ก็ ลูกค้ามันเยอะครับลูกค้ามันเยอะขึ้น
โอ้โห
แล้วก็เงินทางนั้นเลย
ค่ะ
ได้เยอะกว่าที่ร้านด้วย <laughs>
<chuckles> ประเด็น
ประเด็น
ได้เยอะกว่า
หลัก ประเด็นหลักครับ
อ่ะแล้วเรามาเริ่มมีร้านของเราเองยังไงอะคะ
ครับตใหม่ๆเราก็ซื้อของจากทางร้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็มีปัญหาเรื่องว่าเวลาไปเคลมเขาช้าบ้าง
อื
คือเขาอาจจะดึงไปบ้าง
ม อ่านิดนึงแหละ
หรือว่าใช่เอากำไรเราเยอะมั่ง
ค่ะ
แล้วก็เราเอาไปขายต่อเนี่ยมันก็ไปขายต่อก็ต้องขายแพงกว่าร้านเขา
ค่ะ
ลูกค้าคนอื่นก็ไม่ซื้อต่อจากเราเขาก็ต้องซื้อที่ร้าน
หนูเข้าใจถูกไหมคะเพราะว่าเหมือนเรารับมาจากทางตัวแทนเนี่ยเราก็รับมาสูงกว่า
ใช่ใช่ สูงกว่าใช่
เพราะนั้นเราขายเนี่ยก็มันก็ต้องขายสูงอะเนาะ
ต้องขายสูงกว่าใช่
คราวนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะคะช่างนก
เราก็ต้องติดต่อบริษัทโดยตรง
คราวนี้เนี่ยพอเรามาเปิดเองที่บ้านแล้วเราขยายฐานลูกค้ายังไงอะคะช่างนก
ครับ ก็มีเพื่อนช่างบ้างแล้วก็เพื่อนที่ว่าเขาไม่ได้เป็นช่างแต่ว่าเขาเป็นเซลส์อย่างเงี้ยเขาก็ไปขายเครื่องไฟฟ้าขายอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเห็นว่าจานดาวเทียมมันก็เป็นเครื่องไฟฟ้า
อืม
เขาก็เอาไปขายบ้าง
อ๋อ
เราก็แบ่งกำไรให้เขาไป
ค่ะก็มีพวกพ้องที่มาอยู่ในแนวธุรกิจแบบนี้อยู่บ้างแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
พวกพ้อง นั่นนั่นแหละครับ ใช่ครับใช่ครับปรึกษากันไป
เราก็อาศัยคนเหล่านี้ช่วยขยายเราด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขยายแล้วด้วยครับแล้วก็ลูกค้าบอกต่อด้วย
อ๋อ
พวกลูกค้าที่มีเพื่อนมีญาติเขาก็มาซื้อกับเรา
ค่ะ
คือเราทำให้เขาดีแล้วก็เขาติดใจเขาก็หาคนมาซื้อเราอีก
อื
ครับ
ม
แล้วก็ราคาเราก็ไม่ได้แพงกว่าทางร้านตลาด
ค่ะ แล้วพอเราเริ่มธุรกิจดาวเทียมมาแล้วเนี่ยมีปัญหาในการทำงานยังไงบ้างไหมคะในธุรกิจนี้
ก็มีเมื่อก่อนสมัยก่อนเราก็ขายผ่อนด้วยไง พอเราอยากได้กำไรเยอะขายผ่อนมันกำไรเยอะเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ผ่อนไปผ่อนมาสักพักก็โดนโกงมั่ง
อืม ว้ายทำไมถึงโดนโกงอะคะ
<chuckles> ก็บางคนเขาก็บอกไม่มีจะผ่อนไม่มีจะให้บางคนเขาก็ย้ายบ้านหนี
อืมอืม หู้
มันก็มีอะแล้วเขาก็เอาจานเราไปเลย
ย้ายบ้านหนีเลยเหรอคะ
ใช่เขาเช่าบ้านอยู่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ไงว่าคนที่เช่าบ้านอยู่เนี่ยเขาย้ายได้ทุกเมื่อไง
โอ้โห ค่ะ อ
เมื่อวานไปืทวงบอกพรุ่งนี้ให้ตังค์พอเช้าไปทวง
ม
เขาไปแล้วอะ
<chuckles> เคาะประตูบ้านไม่มีคนอยู่แล้วว่า
ไม่มีคนอยู่แล้ว
โอ้โห
แล้วไปถามคนข้างๆบ้านอ๋อบ้านนี้เขาเช่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ
ค่ะ อื
เราก็
ม
ต้องทำใจแล้วล่ะ
ค่ะ
ทำใจแล้ว
แล้วเราแก้ปัญหายังไงอะคะแบบนี้
ก็มันพลาดไปแล้วมันก็ต้องปล่อยให้มันเลยตามเลย
ณปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ไหมคะอืม
ไม่ทำแล้วขายสดอย่างเดียวแล้ว
อืม
ประสบการณ์มันสอน
พอเจอปัญหาแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่ยังมีหยุดเลย
หยุดเลย สดอย่างเดียวอืม
ใช่ แต่เขามีคนทำอยู่คือว่าเขารับจากเราไปแล้วเขาไปผ่อนกันเองอย่างนั้นเราให้
ค่ะ
แต่ว่าเราเองเราไม่ทำเพราะเราเข็ด
อืม อ่ะปัญหาจัดการได้ละ
ได้แล้ว
เรามีกลยุทธ์ทางการตลาดยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่คือลูกค้าที่บอกว่าเขาก็เป็นเซลล์ขายเครื่องไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาอยากจะขายก็ให้เขามาตัดสดกับเรา
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ไปบริหารจัดการได้กำไรของเขาเอง
อ๋อ นี่ก็คือเป็นแนวทางในการ
แนวทาง
ดำเนินทางการตลาดของเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะแล้วก็มีลูกค้าให้
อ๋อนงสามารถพูดได้ไหมคะว่านี่คือเครือข่ายอีกหนึ่งเครือข่าย
เพิ่งเริ่มเครือข่ายแล้ว
ของพี่นกเลยแล้วพี่นกมีการขยายทีมยังไงอะคะ
ใช่
เพราะว่ากลุ่มเก่าเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นเพื่อนพ้องของเราเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วเราจะขยายสู่คนใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆยังไงอะคะพี่นก
ครับ พอเราเริ่มเติบโตใช่ไหมเราก็เริ่มมีชื่อเสียง
ค่ะ อืมเริ่มดังแล้วสิค่ะ
เริ่มดังแล้ว ก็มีช่างใหม่ๆหรือว่าลูกค้าใหม่ๆเข้ามาติดต่อ อยากจะมาขอเป็นลูกขายเรามาติดตั้งกับเรา
อืม ค่ะ
เราก็ต้องถามเขาว่าเขาติดตั้งเป็นหรือยัง
อืม
ถ้าไม่เป็นเนี่ยเราก็มีทีมงานไปติดตั้งให้และพร้อมกับสอนให้ด้วย
ค่ะ โอ้โห
ครับ
เป็นดูแลเป็นพี่เลี้ยงบอกเทคนิคทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วงี้เรารักษามาตรฐานยังไงอะคะกลุ่มเก่าเนี่ยก็คือเราดูแลออกไปด้วยกัน
ครับ
แล้วคนใหม่ๆเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะรักษามาตรฐานของร้านเราอะคะ
ครับ เราก็ต้องชี้แจงเน้นเขาว่าการติดตั้งเนี่ยต้องติดตั้งให้แข็งแรงต้องให้เหมาะสมกับบ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลเขาว่าเขามีปัญหาอะไรต้องแก้ไขไม่งั้นลูกค้าหนีไป เราก็จะขาดรายได้
อืม อืม
อีกหน่อยเราก็จะอยู่ไม่ได้
มีการทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันบ้างไหมอะคะ
มีครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีบริษัทจัดอบรมผมก็จะชวนพวกลูกข่ายผมไป
โอ้ เอา
ไปกันที่บริษัทใหญ่เลยอ่า
ค่ะ
บางทีก็อบรมที่บ้านผม
ค่ะ
กลุ่มเล็กๆจริงครับ
จริงเหรอ มีจัดเองที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่บ้านด้วยครับใช่ครับ
อุ้ย PSI จัดเองนี่ก็ไปด้วยแล้วก็มีจัดที่บ้านด้วยแบบนี้
ไปครับ ใช่ครับก็ผมเริ่มมาเป็นค้าส่งเพราะว่าผม
อืม
ซื้อมาจำนวนมากแล้วได้ราคาถูก
ค่ะ
แล้วถ้าผมขายคนเดียวเนี่ยมันจะขายได้ช้ากว่าของที่ผมสต็อกไว้มันจะหมดเนี่ยมันจะราขึ้นซะก่อน
อืม <chuckles>
<laughs> ผมก็เลยหาพวกลูกข่ายเนี่ยมาช่วยกันขาย
อ๋อ
แล้วก็ลูกข่ายที่พี่มาแล้วก็คุยกันว่า ถ้าเราทำการตลาดร่วมกัน
ค่ะ
เราก็รวยด้วยกันถ้าเรามาแข่งกันนะไปตัดราคากันหรือว่าไป
อืม ค่ะ
ขัดแข้งขัดขากันเราก็จะจนด้วยกัน
ค่ะ และกิจกรรมที่เราจัดร่วมกันเนี่ยค่ะ เราได้ประโยชน์อะไรตรงไหนบ้างอะคะ
กิจกรรมร่วมกันก็
อืม
หนึ่ง ความสามัคคีความรักใคร่กันแต่ว่ากิจกรรมร่วมกันอ้าวเรารู้จักกันแล้วเราก็จะไม่โจมตีกัน
ค่ะ อืม อื
สติกับช่างคนนั้นอ๋อไม่เป็นไรคนนั้นเขาก็ติดดี
ม
ติดกับผมก็ได้ติดกับเขาก็ได้
อุ๊ยมัน
เรียกใครได้หมด
ฟังดูเป็นอะไรที่แง่บวกมากๆเลยอะค่ะโอ้
กันเอง ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทางศูนย์ PSI เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรายังไงบ้างอะคะพี่นก
ครับก็มีกิจกรรมซึ่งว่าเช่นคาราวาน เก่าแลกใหม่ที่เราจัดไปนะฮะมีเก่าแลกใหม่
อืม
แล้วก็มีคืนความสุขให้ลูกค้าไปซ่อมให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยไปถึงบ้านเลยไปปรับแต่งจานให้ฟรีทางศูนย์บริการเขาก็จะเอารถมาแห่ให้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม
เอาพนักงานมาช่วยกันเดินตลาด
โอ้ยกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วก็บวกกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเองอีกด้วยอะเนาะ
ใช่เราก็จัดด้วย
โอ้โหมันเป็นแบบ
ครับ
ธุรกิจที่คลึกครื้นอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแบบไม่ได้ลบราค่าฟันกันแบบว่าเกินไปเนาะ
ไปด้วยกัน ครับไปด้วยกัน
นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังความรู้สึกค่ะจากพี่หนึ่งนะคะผู้จัดการศูนย์สิงห์บุรีค่ะที่พูดถึงพี่นกนะคะว่าจะน่าสนใจแค่ไหนฟังกันเลยค่ะ
ช่างนกเนี่ยก็เป็นช่างที่อยู่ในพื้นที่นี้มานานนะครับผม ก็แกนิสัยดีครับผมคือจะช่วยเหลือทางศูนย์บริการของเราเนี่ย ทุกครั้งที่ว่ามีเรื่องของคาราวานหรือกิจกรรมอบรมสัมมนาอย่างเงี้ยครับผมทางพี่นกเนี่ยก็จะ คือว่า กระตือรือร้นเป็นรายแรกที่ว่าจะรวม ลูกทีมอย่างเงี้ยครับผมมาสนับสนุนกิจกรรมของทางศูนย์อยู่ตลอดเวลานะครับผมก็จะเหนียวแน่นในเรื่องของลูกค้าครับ คือช่างนกทำมานานด้วยนะครับ
พี่นกคะโอ้โหฟังเนาะรู้สึกดีใจจังเลยอะนะคะที่เขามีความรู้สึกกับเราแบบในแบบด้านดีๆแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยตัวพี่นกเองกับทางศูนย์เนี่ยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ ลูกค้าเนี่ยบางทีถ้าเกิดเขาติดต่อเราไม่ได้เขาก็วิ่งเข้าศูนย์เอาของไปเคลมที่ศูนย์ได้ทางศูนย์เขา
ค่ะ อื
support ให้เรา
ม ค่ะ
แล้วเวลาพี่หนึ่งเขามีโปรโมชั่นมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะแจ้งมา แล้วก็เราก็ระดมความคิดกันว่าเราจะทำกับกิจกรรมนั้นยังไง
ค่ะ โอ้โหมีการต่อยอดให้มันด้วยอะเนาะค่ะอืม
ล่าสุด ใช่ใช่ ล่าสุดนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ T2 ครับ
โอ้
เดี๋ยว T2 จะมาแล้ว
เผยนิดๆได้ไหมคะว่าเรามีการเตรียมพร้อมในกิจกรรมของกลุ่มเรายังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ครับก็ที่ประชุมไปนะครับคือเราจะเดินคาราวานอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
เอา เครื่อง T2 ไปแลกคูปองตามบ้านให้ลูกค้าเลย
โอ้โห บริการถึงที่
ใช่ ลูกค้าไม่ต้องมาเตรียมแค่สำเนาทะเบียนบัตรประชาชนเอาไว้
อืม โอ้โหเคาะประตูยื่นแลกกันได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โห
แลกกันได้เลยเครื่อง T2 จะไปถึงบ้านพี่เลย
อะไรมันจะสะดวกขนาดนั้นคะ
นี่แหละครับ คืนความสุข
ดีจังเลยอื
ให้กับลูกค้าของเราครับ
ม ดีมากๆเลยค่ะพี่นกสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนช่างทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็ฝากถึงช่าง จานดาวเทียมด้วยกันนะครับ ถ้าเราคุยกันบ้างเรา แลกเปลี่ยนความคิดกันบ้างแล้วก็ช่วยกันประคับประคองธุรกิจดาวเทียมอ่ะผมว่าเราก็ยังหากินได้อีกหลายสิบปีแล้วก็ฝากถึงผู้ใช้ที่ว่ายังไม่รู้จะเลือกซื้อยี่ห้อไหนนะครับ ยี่ห้อ PSI ของผมนี่นะครับ รับประกันดีไม่ต้องกลัวมีปัญหาเคลมได้ทุกที่ที่มีป้าย
อืม
PSI ครับเข้าไปบอกเขาว่าเป็นของ
ค่ะ
PSI เขาเคลมให้หมดแล้วครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
อืม ไม่ต้องเกรงใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงบริษัท PSI ของเรา บริษัท PSI ของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคงแข็งแรง แล้วก็ทำให้พวกช่างเนี่ยอยู่ได้
อืม
เราก็ต้องช่วยกันขายสินค้า PSI
ค่ะ
เพื่อจะให้บริษัทอยู่ได้เหมือนกัน
เย้
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> อยู่ไปด้วยกันแบบนี้เนาะมันอบอุ่นกว่านะคะท่านผู้ชมคะหนุ่งเชื่อว่านี่เป็นอีกเทปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะถึงกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของพี่นกค่ะเราไม่จำเป็นต้องฆ่ากันให้ตายเนาะ
ใช่อยู่ไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ครับ ใช่ครับ
อยู่กันไปสร้างเครือข่ายกันแบบนี้ให้ธุรกิจของเราแข็งแรงไปด้วยกันวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณพี่นกมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
Z English วันนี้จะเป็นคำศัพท์คำไหนที่สะท้อนถึงตัวตนของพี่นกนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Z English นะคะเช่นเคยค่ะที่หนุ่งจะนำเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษดีๆที่สะท้อนถึงแนวการใช้ชีวิตหรือแนวทางในการบริหารธุรกิจของเพื่อนช่างที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันไปนะคะมานำเสนอท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งค่ะ Z English นะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่กำลังเตรียมตัวค่ะเข้าสู่ช่วง AEC ด้วยนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้มาฝึกซ้อมคำศัพท์ภาษาอังกฤษร่วมกันนะคะหลังจากที่ได้ร่วมพูดคุยกับช่างนกเราจะเห็นว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมคิดเหมือนหน่งหรือเปล่าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกหน่งว่าต้องมองเห็นสิ่งเดียวกันค่ะคือการเป็นนักกิจกรรม เขาเป็นคนที่มีแนวคิดนะคะว่า ธุรกิจเนี่ยโตคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกค่ะท่านผู้ชมโตไปด้วยกันสร้างเครือข่ายแบบนี้เพื่อที่ธุรกิจนั้นมั่นคงแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันกับเพื่อนของเขานะคะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่หน่งจะมานำเสนอเป็นคำว่านักกิจกรรมในภาษาอังกฤษค่ะเราใช้คำว่า activist เดี๋ยวเราจะลองมาสะกดกันค่ะ A C T I V I S T activist อีกครั้งนะคะ A C T I V I S T activist นักกิจกรรมค่ะซึ่งคำคำนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำนามยังจำได้ไหมคะท่านผู้ชมว่าคำนามเนี่ยหมายถึงคนสัตว์สิ่งของนะคะ ในที่นี้ค่ะนักกิจกรรมเป็นคนเพราะฉะนั้นก็ต้องทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะในประโยคซึ่งเราสามารถนำมาแต่งประโยคง่ายๆได้แบบนี้ค่ะช่างนก is a very creative activist. A lot of activities were held by him. ช่างนก is a very creative activist. A lot of activities were held by him.
ช่างนกเป็นนักกิจกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ หลากหลายกิจกรรมถูกจัดขึ้นโดยเขาค่ะ หรือจะอีกประโยคนึงนะคะ An activist is a person who campaigns for some kind of social activities. อีกครั้งนะคะ An activist is a person who campaigns for some kind of social activities. นักกิจกรรมหมายถึงผู้ที่รณรงค์ให้เกิดการทำกิจกรรมในสังคมค่ะ ท่านผู้ชมคะ จริงๆ การทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขันกันอย่างเดียวนะคะ หน่งมองว่าเรามาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ โตไปด้วยกันทำธุรกิจไปพร้อมๆกันแบบนี้ละค่ะ มันอบอุ่นแล้วมันก็สนุกมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะไป Z English กับคำไหน ต้องกลับมาติดตามชมกันนะคะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ